คุณบุษกรนะคะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะกราบคารวะครูรู้ทุกท่านนะคะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ถามคำถามให้คุณแม่ค่ะเพิ่งมีอาการเมื่อวานนี้ค่ะเหมือนกับจะเป็นเริมขึ้นข้างๆแก้มอะค่ะแล้วก็เหมือนร้อนข้างในอะค่ะ ปากก็บวมๆอะค่ะ ค่ะ คุณแม่อายุเก้าสิบห้าแล้วนะคะ พูดออกเสียงไม่ค่อยได้แล้วค่ะ หูหูไม่ได้ยินค่ะหูดับไปข้างหนึ่งอะค่ะไม่ไม่ใช่ติดเตียงนะคะแบบว่าลุกขึ้นมานั่ง นั่งได้ทานอาหารได้แต่มีมีคนช่วยเหลือค่ะเดี๋ยวคุยกับคนที่ช่วยดูแลอยู่นะคะ น้องจากศูนย์นะคะ
เมื่อวานคุณยายทานอะไรหรือเปล่าคะ
เออ มีต้มสายบัวค่ะ
พี่ พี่เลี้ยงแต่ขนมมาก
ทานต้มสายบัวอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคุณยายไม่นอนประมาณสามวันค่ะ ไม่นอนทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะ
อ๋อคุณยายไม่นอนนะคะปกตินอนใช่ไหมคะ
ปกติถ้ากลางคืนไม่นอนก็มีนอนกลางวันค่ะ
อ๋อคือสามวันที่ผ่านมาไม่นอนทั้งกลางวันและกลางคืนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณยายถ่ายได้สะดวกไหมคะ
เอ่อถ่ายได้เพราะว่าทานยาระบายค่ะ
ช่วงสามวันนี้คุณยายมีทานขนมหรือทานอะไรอีกไหมคะ
ขนมก็เป็นขนมปังแยมโลนะคะ
เห็นว่า
ทานแยมโรนะคะทานกี่วันคะ
ยังรู้
ทานวันเดียวค่ะ มื้อเดียวค่ะ แล้วก็มีน้ำผลไม้ปั่น
แยมโรนี่ทานวันไหนคะ
แยมโลนี่ทาน ประมาณวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์นะคะ
ค่ะ
นอกจากแยมโรแล้วมีทานอาหารที่เป็นกะทิบ้างไหมคะ
มีต้มใส่บัวค่ะ เป็นกะทิ
มีต้มสายบัวเป็นกะทินะคะ
ใช่ค่ะ
คุณยายทานอาหารที่ใส่น้ำมันไหมคะ เป็นพวกผัดผักค่ะ
อ๋อทานค่ะ
ทุกวันเลยหรือเปล่าคะ
ทานค่ะ ทานค่ะ
ทาน นะคะ
เอ่อไม่ทุกวันค่ะ
ไม่มีฟันแล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะของคุณยายนะคะคุณแม่ของคุณบุษกรนะคะเอ่อมีอาการ เป็นเริมที่ข้างแก้มแล้วก็ปากบวมนะคะแล้วก็คุณยายทานต้มสายบัวเมื่อวานนะคะแล้วก็ไม่นอนกลางวันกับกลางคืนมาสามวันแล้วแล้วก็การขับถ่ายสะดวกเพราะใช้ยาถ่ายนะคะเมื่อวันจันทร์คุณยายไปทานแยมโลมานะคะไม่ทราบว่าพี่น้องท่านใดจะพอช่วยตอบคำถามคุณยายได้บ้างคะ
เล่าให้
โอกาสแล้วกันผมขอโอกาสแล้วกันครับ เจริญธรรมครับผู้ดูแลชื่ออะไรเนาะชื่ออะไรครับ
ค่ะ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อแอนค่ะ
อ๋อครับเออจากที่ก่อนที่ท่านจะเป็นน่ะนะครับ ผมอยากสอบถามเพิ่มเติมหน่อยว่าอาหารการกินของท่านเนี่ยเราเรารู้แล้วว่าพฤติกรรมของท่านเนี่ย ท่านต้องอาศัยอาหารจากผู้ดูแลพี่เป็นคนทำใช่ไหมครับ
เอ่อมีมีหลานคุณยายเป็นคนทำค่ะ
อ๋อโอเคก็ รู้อยู่เออเขาไม่ได้ทานเนื้อสัตว์อยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างนี้
เอ่อทานค่ะเนื้อสัตว์
อ๋อมีทานเนื้อสัตว์อยู่ใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่เป็นปลา
ส่วนใหญ่จะเป็นปลาทูปลานิล
ถูก
อ๋อโอเค
ค่ะ กุ้ง
อ๋อเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ
แต่เขาไม่ได้กลืนไปใช่ไหมเขา
ใช่ กลืนค่ะ
กลืนเหรอเขา
อ๋อ
ใช่
เคี้ยวออก ก็บี้
เออไปเอาอย่างนี้นะครับโดยภาวะอย่างนี้เนี่ยป้าป้าบุตรเออรู้อยู่แล้วตอนนี้ก็คือว่าภาวะออกมาเป็นภาวะของร้อนเกินอย่างที่เราสัมผัสได้นะครับ มีไป
ใช่ค่ะ
ได้ถ้าเรารู้อย่างนี้อย่างนี้ผมฝากผู้ดูแลดูแบบนี้แล้วกันครับผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านก็คงจะพูดไม่สะดวกแล้วก็ สื่อสารกันค่อนข้างยาก
พอดีบ้านติดกันนะคะคุณแม่อยู่กับพี่เลี้ยงสองคนนะคะมาจากศูนย์นะคะแต่อยู่กันมาเป็นปีแล้วค่ะ
ครับ
แล้วแล้วเขาก็ดูแล เออคือแม่ไม่มีฟันแล้วนะคะแต่ก็ยังทานอาหารได้ใช้ แบบ บดเออบดเอาอะค่ะแต่โดยไม่ใช่ปั่นนะคะ
อืมอืมอืม อืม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 
ค่ะ
อืมอืมครับ
แล้วก็ทานได้ทุกมื้อแล้วก็ขับถ่ายได้เพิ่งมี
อืม
สองสามวันเนี้ยค่ะที่ยายาระบายอันไหนแอนเอายาระบายให้ดู ยาระบายที่คุณหมอให้ไว้อะค่ะหมดนะคะ
โอ้
เนี่ยค่ะทานทานยาระบายอะค่ะ
โอ้ระบายนะครับครับ
ค่ะ
เออเออเออ
แล้วก็ขับถ่ายได้เป็นประจำนะคะ แต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อวานที่ทราบข่าวก็จะสวนล้างลำไส้ก็ไม่กล้าทำอะค่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่า อ่าป้าป้าตัวเองก็เพิ่งเคยทำได้สองครั้งเองอะค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมการ
ค่ะ
การทานอาหารของคุณแม่หน่อยไหมครับลองเปลี่ยนดู
ค่ะ
เราเราเบื้องต้นนะนะครับอย่างที่ถ้าไป
ค่ะ
เป็นแบบภาพวิถีธรรมอย่างที่ป้าบุตรเคย
ค่ะค่ะเมื่อวานเมื่อวานทำให้อะค่ะมีเป็นปั่นกล้วยกับใบชะยาต้มแล้วก็ข้าวข้าวออร์แกนิกอะค่ะข้าวข้าวหัก
ครับ
จากสวนสามอะค่ะ
เออเออ
ก็ทดลองทานเมื่อวานนี้ค่ะแต่จริงๆก็เดินมาก็จะมีพวกน้ำผลไม้อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้แม่เพราะนี่นี่แม่อยู่ที่บ้านที่อยู่ระหว่างกลางบ้านเรากับบ้านน้องอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออครับ เอาอย่างอย่างนี้นะครับผมผมเชื่อว่าเอ่อการสื่อสารกับท่านค่อนข้างยากเราจะไม่รู้หรอกครับว่าท่านจะสบายไม่สบายท่านก็คงจะดูจากพฤติกรรมร่างกายท่านนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเรื่องอาหารเป็นหลักก่อนดูแลดีมากนะครับผมว่าท่านใส่ใจดีเพราะว่าตะกี้ถามลองสอบถามดูเนี่ยผมก็เลยอยากคุยกับผู้ดูแลว่า
ค่ะ
เรามาช่วยกันเปลี่ยนพฤติกรรมทานทาน
ค่ะค่ะ
ครับ
ได้ค่ะรู้
ท่านท่านดูตะกี้จากท่านท่านจดรายละเอียดท่านใส่ใจดีอยู่นะครับเราจะได้ช่วยกัน
ค่ะ
อย่างนี้ผมตะกี้จากดูรายละเอียดแล้วคุณแอน
แอนเอาออกได้
คุณแอนมีความสนใจกับดูแลคุณยายดีก็ต้องอนุโมทนานะกับความตั้งใจกับการทำงานแต่เพียงแต่
โฆษณา
ค่ะ
ว่าผมอยากจะฝากเพิ่มเติมแบบหลักการแพทย์วิถีธรรมเนี่ย เราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เพราะว่าทานเนื้อสัตว์ณขณะเนี้ยมันย่อยยาก แต่ผมก็รู้ว่าโภชนาการอย่างที่เคยฝึกมาเนี่ยอาจต้องใช้ทานเนื้อสัตว์เป็นหลักใช่ไหมครับ เป็นยังไงครับเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เราลองมาวิธีแบบนี้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าเราอยากจะเอออย่างที่ป้าบุตรบอกนะครับว่าอยากให้เกิดพฤติกรรมการทานดู ส่วน คุณแอนก็ทานอย่างที่คุณแอนถนัดหรือที่คุณแอนนี้ว่ามั่นใจแต่ผู้ป่วยอ่ะลองทานแบบใช้ปั่นเอาก็ได้บดเอามันจะไม่ได้นะครับแต่ปั่นเอาพอได้ไหมถ้าปั่น
ได้ค่ะ
ปั่นก็คือว่า รสชาตินะครับถ้าเป็นเกลือกับน้ำตาลคุณแอนคุณแอนปรุงอาหารเองใช่ไหม หรือว่า
มี
เอ่อ
สั่ง
มีคนทำแต่ว่า
เป็น เป็นหลานคุณยาย
เดี๋ยวให้วันช่วยทำเลยนะ
เป็นหลานคุณยายอะค่ะแต่ว่าก็คือออกออกไปไปได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อได้บอกบอกท่านได้ใช่ไหมครับเปลี่ยนเปลี่ยนอาหารการกินให้คุณยายนิดนึงดูสักห้าวันสามวันห้าวันนะนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าจากที่พวกผมทานกันนะปกติแล้วเราพอเราไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ย เราย่อยได้เองแล้วเราก็ไม่ต้องเราไม่ต้องใช้ไอยาไอยาขับ
ใช่
เออไปทานเนื้อสัตว์เนี่ย
จะขอเข้ายกมือเข้าซูมหน่อย
มัน มันเป็นภาวะของการร้อนเกินมาก
ยกได้ค่ะมา
เราเรามาร่วมเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยนะครับว่ามันจะมีวิธีหนึ่งทางเลือกอาจจะเป็นผู้ดูแลอาจจะมีประสบการณ์มากขึ้นด้วยนะครับ แต่ก็ลองมาเรียนรู้ร่วมกันอย่างหลักการแพทย์วิถีธรรมนะครับก็คือว่าเราลดละเลิกเนื้อสัตว์ไปก่อน แล้วเราก็ใช้ปั่นอาหารกับข้าวอ่ะ ข้าวกับผักอ่ะนะครับ ใส่เกลือก็ได้ใส่น้ำตาลก็ได้จะใส่อะไรได้ก็เว้นเนื้อสัตว์กับลดน้ำมันนิดนึง
ค่ะ
พอไหวไหม
อ๋อ
พอยาก
ค่ะค่ะ
ยากไหมครับพอเข้าใจไหมครับอย่างนี้
ค่ะค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ครับแล้วก็ให้พระบุตรท่านนำมาแล้วก็ปั่น แล้วก็ปรุงเกลือกับปรุงน้ำตาลอย่างเงี้ยครับเหมือนโจ๊กนะปั่นเหมือนโจ๊กเลยมันจะมีออก
เออเป็นโจ๊กพวกโจ๊ก
ต้มเหมือนสีเขียวเขียวเนี่ยมีผักด้วยนะครับดีแล้วให้ท่านทานอย่างนั้นท่านจะทานง่ายแล้วก็
ค่ะ
ไม่ไม่ต้องไปเหนื่อยผู้ดูแลด้วยเนาะ พอไหวไหมครับสองท่าน
ไหวค่ะไหวค่ะ
อ๋อถ้าไหวก็โอเคก็
ได้ค่ะยืนยัน
อนุโมทนา
ไหวค่ะ
แล้วอย่างนี้ดูดูง่ายกว่าการที่จะให้ให้ยายทานอย่างนั้นด้วยไหมครับคุณแม่ทานแบบนั้นด้วยไหม
ค่ะ
เออง่ายนะครับผมว่าเอาเครื่องปั่นเลยเพราะอาจารย์หมอเขียวนะครับเคยตอนนั้นฟันท่านไม่ค่อยดีอะนะครับ ท่านก็เลยสั่งเออให้กับพี่น้องจิตอาสาช่วยทำไอ้นี่มาบอกว่าช่วยทำแบบปั่นมาเลย ปั่นของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลไม้นะครับคุณอาแต่เป็นผักปั่นแล้วก็ใส่ผลไม้ร่วมกัน ก็ผักก็ใส่กับผลไม้ เขาเรียกว่าผักผักปั่นของผมเรียกผักปั่นแต่ข้างนอกเขาจะเป็นผลไม้ปั่นคือใส่แต่ผลไม้ไม่ได้ใส่ผักใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเอาที่ถนัดแต่ในที่
ค่ะ
ค่ะ
เนี้ยก็จะมีใส่ผักลงไปใช่ไหมครับแล้วใส่กุ้ง
ค่ะ
แล้วปกติผลไม้ใส่อะไรบ้างครับมีอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะ
แล้วแต่แต่ละวันเนาะเมื่อ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วแต่
วานมีกล้วย
ก็เป็นพวกกล้วยบ้างส้มบ้าง
อ๋อ อ่า
สับปะรด
อ๋อ
องุ่นค่ะสับปะรดก็ได้
อ๋อ โอเค อย่างนี้ครับ ผมขอสามอย่าง เบื้องต้นองุ่นลดไปก่อนเนาะ เพราะองุ่นเป็นภาวะของฤทธิ์ร้อนและปกติแล้วองุ่นเนี่ยจะเป็นสารที่เขาฉีดยาคะยากันยากันมากเกินไป พอไหวไหมครับ พอไหวไหม
ไหวค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นกล้วยกับมะละกอสุกพอไหวพอไหวไหมครับกล้วยกับมะละกอสุกพอได้ไหมครับสับปะรดได้
เมื่อวานเนี่ยเราให้ดูรูปนี้ได้ วานเนี้ยอาหารที่คุณที่
ค่ะ
เออที่คุณบุตร
ครับ อ๋อ
เมื่อเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้จะเป็นอาหารที่คุณบุตรทำมาค่ะ
อ๋อครับครับปั๊บอย่างนี้ป้าบุตรเป็นอยู่แล้วครับเอาให้ป้าบุตรก็ได้ให้ป้าบุตรบอกแนะนำกับ เอ่อทางผู้ดูแลผู้ผู้ดูแลทานได้ด้วยนะครับแข็งแรง
ค่ะ
เพราะเราก็ทานกันอย่างนี้ปกติใช้ผักปั่นใส่ผักลง
ค่ะ
ผู้ดูแลล่ำมาก
ไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะหุ่นหุ่นเดี๋ยวหุ่นจะผอมเพรียวเลย <laughs> ก็
คือคือตอนนี้นะคะใช้ยาตัวนี้ทาให้อยู่อะค่ะ
ไม่เป็นไรครับถ้าทาท่านทาแล้วท่านดีขึ้นก็ทาไปไม่เป็นไรแต่ส่วนอาหารเราก็ปรับไปก่อนไม่เป็นไร
แต่มาน้องคนที่สองมาเอาจะเอาจะเอาให้ทานนี่ <laughs> น้องคนที่สองพอรู้ก็จะ
เดี๋ยวนะ
ลูก
ให้ทาโบหิมะค่ะ
ลูกคุณยายคนที่สองค่ะให้ทาบัวหิมะ
อ๋อ ครับ ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้มาแก้ที่อาหารกันก่อนเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
อย่างนี้นะครับ ผลไม้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ไปนะผมอยากให้ทำแบบนี้ดูว่าคุณเอ่อแอนทำได้ทานได้ด้วยนะผู้ดูแลทานได้ด้วยก็คือเอาผักนะครับใส่กล้วยมะละกอสุกกับสับปะรดใส่เข้าไปเลยอยากใส่อะไรก็ใส่ปั่นให้ละเอียดแล้วก็ดื่ม แล้วลองผู้ดูแลดื่มได้นะครับอันนี้เป็นไดเอท
ค่ะ
มะละกอ กล้วย สับปะรด
ค่ะ
มันเป็นผักเย็น
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเป็นไดเอทได้เลย
มีใบมีใบยา
อ่าจะเป็นใบชายาก็ได้เป็นผัก
ค่ะ
ใบชายา
บุ้ง
ใบชายา
ที่บ้านเต็มเลยค่ะเดี๋ยว
อ่ะ
ได้
เดี๋ยวเก็บมา
ได้หมด แล้วลองปั่นแล้วลองทานดูนะครับ
บ้าน
นะครับอันนี้อย่างหนึ่งนะอันนี้อย่างหนึ่งแล้วไอ้ตัวข้าวเนี่ย
ค่ะ
ผู้ดูแลก็เอาแค่ข้าวหรือว่ามีข้าวต้มก็ได้นะครับแต่ข้าวเนี่ยได้ทำง่ายกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันเหมือนโจ๊กก็ได้
ค่ะ
แต่ใส่
ค่ะ
มีมี
ใส่ผักลวกลงไปก็ได้แล้วก็ปั่น แล้วใส่เกลือลงไปก็ได้หรือใส่น้ำใส่เกลือลงไปก็ได้แล้วให้ท่านทานแบบนี้ดูนะครับท่านจะกลืนง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วก็
แช่
ถามหมอ
เหมือนกับ
ตู้เย็นอันนี้
ถามหมอหน่อย
ตอนนี้ท่านไม่มีฟันเคี้ยวใช่ไหมครับ
ผักต้นเนี่ย
พอท่าน
ใช่ค่ะไม่มีฟัน
พอไม่มีฟัน
ได้
เคี้ยว
เคี้ยวเนี่ยเราใช้ให้ปั่นให้ละเอียดเนี่ยมันจะย่อยท่านท่านไม่ต้องท่านไม่ต้องเคี้ยวเนี่ยครับท่านจะได้กลืนลงไปได้เลยจะง่ายๆกับตัวท่าน
เย็น
ค่ะ
ด้วยอย่างนี้พอไหวไหมครับ
ไหวค่ะไหวค่ะ
ข้าวโพด
เออ อย่างเงี้ยเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วก็ผักเนี่ยจะใส่ป้าบุตรจะใส่อะไรก็ป้าบุตรก็ปรับเอาตามที่ป้าบุตรเห็นนั่น
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ผักลิดเย็นนะคะ
เย็น
ค่ะ
อาจจะเบื้องต้นเป็นอย่างนี้ไปก่อนโทนเย็นสักเจ็ดสิบก่อนก็ได้จะเป็นร้อนสักสามสิบก็ได้อยู่ที่เราหรือว่าจะเย็นหมดเลยก็ได้แล้วก็ให้ผู้ดูแลช่วยดูว่ามันดีขึ้นไหม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เราทดลองแบบนี้ไปก่อนสักสอง
ถามถามคุณรู้อีกนิดนึง
ได้
มาขออนุญาตถามคุณรู้อีกนิดนะคะ
ได้ครับ
เออเราเราใช้น้ำสกัดฉีดได้ไหมคะ ฉีดในปากอะค่ะ
ได้ ได้ได้ครับไม่เป็นอันตราย
นะคะ เพราะว่าช่วงช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยป้าบุตรก็ร้อนในเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้วิธีนี้ค่ะ
ได้
น้ำสกัดแต่ว่า เออคือเขาไม่ได้รู้เรื่องน้ำปัสสาวะกันนะคะ
ไม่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 ใช้ครับเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดถึงนะครับเอามาไม่ใช้เราเอาเราที่เอาที่อาหารกับไอ้น้ำสกัดก็พอครับ
ค่ะ ค่ะ เน้นเน้นตอนช่วงนี้เน้นที่อาหารนะคะ คุณรู้
ใช่ใช่อาหารเป็นยาครับเราต้องทำอาหารให้เป็นยาตอนนี้ท่านร้อนเราก็แก้ด้วยเย็นใช่ไหมครับแล้วก็นะ
ค่ะ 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 คือเมื่อ
ครับผม
เริ่มเมื่อวานนี้ค่ะ พอดีมีข้าวหักมาจากสวนสามอะค่ะ
อืมอืม
ก็เลยเอาข้าวอันนั้นนะต้มหอมมากเลยค่ะข้าวข้าวของอาจารย์หมอค่ะ
โอ้ดีเลยดีเลย ดีเลย
ก็ก็จัดมาให้แล้วอะค่ะ
เออดีก็ปั่นปั่นอย่างนั้นแหละครับผมว่าปั่นให้ละเอียดแล้วท่านจะได้ไม่ต้องย่อยแล้วไม่ต้องเสียเวลาปั่นเคี้ยวก็ไม่มีแล้วก็กลืนได้เลยก็ใช้งานแล้วปรากฏว่าอาจารย์คานไปอยู่ท้องครับไม่ไม่กลัวต้องไม่ต้องกลัวไม่อยู่ท้อง
ค่ะ ค่ะ
อิ่มสบายดี
เมื่อวานลองลองชิมเองแล้วด้วยค่ะ มีกล้วยกล้วยที่ต้นที่บ้านเองอะค่ะ
เออ
เอากล้วยปั่น
ครับ
แล้วก็ใบชายา
อืม
ยอดยอดนะครับ ก็เพิ่งเคยเพิ่งเคยทำนะคะ ทุกทีต้มแล้วก็กินเองตอนที่อาหารสูตรหนึ่งอะค่ะ จิ้มเกลือทานนะคะ
มีพี่น้องบางท่านยังเอาเอาชายาไปต้มแล้วปั่นเป็นซุปชายายังมีเลยครับ
ค่ะ
ทำได้รสชาติดีครับลองทำดู
คนคนมาตัดหญ้าเขาเห็นชายาที่บ้านเขาบอกว่านี่ต้นผงชูรสเขาบอกเงี้ย
อ่า
คนเขาเป็นคนอีสานนะคะ
ครับ
ก็ยังบอกเขาเลยบอกเอาไปสี่มีมี watercress ด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็อ่อมแซบอะค่ะ ได้
เออได้ปั่นลงไปเลยครับแล้วใส่กล้วยกับสับปะรดกับมะละกอหรือว่าที่มีนะครับแต่ผลไม้อย่างที่มันเป็นพิษมากเราออกห่างท่านก่อนนะครับ
มี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะองุ่นเนี่ยผมเคยไปเจอไร่ที่นั่นโหฉีดแต่สารพิษทั้งนั้นเลยครับเพราะว่าแมลงมันเยอะศัตรูเขาหวานมากระมัดระวังแล้วกันครับองุ่นนี่ก็เราหลีกเลี่ยงเลยนะครับระมัดระวังแล้วกันครับแพงด้วย
ค่ะ
<laughs> นะครับลองทำดูปรับอาหารไปก่อน <laughs> นะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรครับผมว่าปรับอาหารไปก็ดูแล้วแล้วร่างกายท่านก็ต้องดีแล้วป้าบุตรก็ดูเอาปรับไปทำไปปรับไปนะครับผมว่าท่านคงจะสื่อสารลำบากแต่ดูจากอาการท่านได้ว่าอาการของท่านเนี่ยดีขึ้นไหมผู้ดูแลจะตอบได้เพราะท่านดูแลตรงครับ
ค่ะ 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 แต่ค่ะเขาเขาพูดกันรู้เรื่องค่ะเขาอยู่กันมาเป็นปีแล้วค่ะ
ก็ดี อย่างนั้นก็ฝากผู้ดูแลด้วยจะได้
เขาอยู่กันมาเป็นปีแล้วเวลาเดินผ่านหน้าต่างบ้านเนี่ยเสียงหัวเราะประจำเลยค่ะบอกไม่รู้เขาแหย่อะไรแม่ฉันกันอะไรอย่างเงี้ย
เออดี
ก็บอกว่าสองคนนี้ไม่รู้แหย่อะไรแม่เห็นหัวเราะกันคลืนคลืนเลยค่ะ
ดีครับดีฝากผู้ดูแลดูด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยมาทำไปปรับไปเอา
ค่ะค่ะเริ่มแรกปรับเรื่องอาหารก่อนนะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ดีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะแต่น้ำสกัดเราก็ใช้ฉีดเพื่อบรรเทาเขาได้นะคะ
ใช้ไปได้ ได้ครับใช่
แล้วก็น้ำมันเขียวอะค่ะ
ได้ครับ
ส่วนใหญ่ก็เอาให้น้ำมันเขียวมาให้เขาไว้ใช้ด้วยอะค่ะ
ครับ ได้ครับทำได้เลย
ค่ะทาตรงคอตรงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ทำเลยครับถ้ามันดีขึ้นถ้ามันไม่ดีขึ้นเราก็หยุดเท่านั้นเอง
น่าจะดีขึ้นนะคะคุณรู้
อ่าก็คิดว่าอย่างนั้นก็ตรวจสอบดูนะครับได้ครับป้าบุตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะคุณแม่เขาอดทนนะคะเขาอึดมากเลยค่ะลูกเจ็ดคนนะคะ
โอ้
เคยไหลหลุดนะคะไหลหลุดนะคะโดนดึงอ่ะคือคนเขากลัวจะล้ม
ครับ
เขาเลยดึงแรง
ครับ
ไหลหลุดตอนอายุเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่อะค่ะแต่คุณหมอก็ไม่ผ่าตัดให้แล้วแล้วพอดูแลกันดีๆอยู่ต่อมาเนี่ยไหล่เขาก็สมานเองอะค่ะ
อืม อืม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 ก้าวหน้านะครับ
ทุกทีแบบจะงอไว้ยกไม่ได้ค่ะนี่เขายกได้
ก็ดีครับเราเราปรับพฤติกรรมดูพฤติกรรมทางอาหารดู ถ้าท่านดีขึ้นก็ดีเราก็รู้ว่ามันดีขึ้นถ้าไม่ดีเราแค่เปลี่ยนปรับใหม่แล้วกันนะครับอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แหละเสียงหัวเราะจริงๆเลยร่าเริงดี
เขาเขาแย่กันเรื่อยไงคะบางทีก็บอก เวลาเห็นหน้าเนี่ยเขาเหมือนถามว่าจำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาลูกคนีโตไงชื่อนั้นชื่อนี้ค่ะ
เออด ครับครับ
กราบขอบพระคุณค่ะคุณลูกค่ะ
เออดี ไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับพี่แหม่มเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะน้องป้อมที่มาให้ความรู้นะคะ เพิ่มเติมค่ะ ยังมีแม่ก้านอีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ที่จะมาให้แนะนำแล้วก็ความรู้เพิ่มเติมค่ะเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ก้าน
กราบ
ค่ะ
คารวะอาจารย์หมอเขียวดรเจเพชรกล้าจนค่ะ เดินทางหมู่มิตรีค่ะ มีเคยช่วยคน คุณยายที่บ้านค่ะบ้านญาติกันค่ะบ้านติดกัน ท่าน ลุกลุกลุกไม่ขึ้นประมาณ
เดี๋ยวแม่การ
ค่ะ
สองสองวันนะคะ ทีนี้ก็เลยไปเยี่ยมก็มีอะไรก็พ่อไปคุยไปค่ะไปคุยพากินอาหารที่เย็นนั่นแหละ ทีนี้ท่านถามท่านว่า เนี่ยจะตั้งศีลดีไหมก็เลยว่าอย่างนี้ค่ะตั้งศีลเลิกอะไรสักอย่างดีไหมเลิกเนื้อสัตว์ใหญ่ดีไหมตอนนั้นท่านยังยังกินทุกอย่างเลยค่ะ พอตอนเย็นมาท่านก็ก็ยอมที่จะตั้งแล้วล่ะคุยกันหลายเรื่องคือยอมแล้วก็ตั้งศีลลดละเรื่องอาหารใหญ่ค่ะสัตว์ใหญ่ค่ะ พอตอนเช้ามาเราก็ทำธุระกินข้าวกินอะไรเสร็จเราจะไปฟอกเหมือนเดิมค่ะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะลุกขึ้นนั่งได้ค่ะที่แรกนั่งไม่ได้นะคะนอนอย่างเดียวค่ะคือลูกสาวท่านผู้ดูแลก็เลยถามว่าเอ้าเมื่อวานก็นอนอยู่ดีๆวันนี้ลุกขึ้นได้อะเอาอะไรเกิดขึ้นกันตั้งศีลมั้งเขาพูดอย่างเงี้ยลูกสาวพูดนะแต่ยายก็ยิ้มยิ้มอะค่ะ ที่ตั้งศีลลดละอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก็เหมือนเพิ่มศีลค่ะท่านอาจารย์พูดเนาะ ทีนี้ก็ มาพากินอาหารดิเย็นตามที่ที่อาป้อมพูดเมื่อกี้แหละแล้วก็พากินขี้เหล็กค่ะขี้เหล็กถ้ามีก็เอามาแกงได้อีสานหรือว่าภาคกลางคะเนี่ย
ภาคกลางค่ะ
คุณ
อยู่กรุงเทพ
อ๋อภาคกลาง
กรุงเทพมหานครค่ะ
<laughs> ภาคกลางก็ ถ้าถ้าจะเอาให้ท่านกินก็คง ซื้อขี้เหล็กที่เขาทำเป็นปั้นมาแกงลองดูก็ได้แกงแกงเหมือนแกงอ่อมต้มใส่ขี้เหล็กใส่เกลือนิดนึงอะไรเป็นยานอนหลับที่ดีค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ยานอนหลับที่ดีหรือว่า
อ๋อเออ <laughs> ขี้เหล็กค่ะ
เคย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 ให้ทานอยู่ค่ะแกงขี้เหล็กค่ะ
เออถ้ากิน
เพราะยายเขาทานได้
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้ากินก่อนนอนก็ได้หรือว่ากินเช้าเย็นก็ได้ลองดูว่ากินแล้วเราเข้าเข้าตู้เย็นไว้ก็ไม่ไม่เสียหายแล้วก็มาอุ่นใหม่ก็ได้คือเขาอุ่นซ้ำๆก็ไม่เป็นไรขี้เหล็กคือเป็นยาค่ะ
ให้ให้ทำแบบแกงอ่อมอีสานใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็มาซดกินกินเล่นๆก็ได้ค่ะไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้
อ๋อค่ะ
ค่ะคือยานอนหลับ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือรางจืดค่ะรางจืดก็อาจจะปั่น
ค่ะ ล้างจืดล้างจืดมีค่ะ
ค่ะ เจ้าปั่นเป็นเย็น
รางจืดนิด
ปั่นเป็นเย็นก็ได้หรือมาต้มเป็นน้ำก็ได้ถ้าท่านหนาวอะไรนี้ค่ะ
เออเออ
อ๋อ
รางจืดตัวเองกินมาค่ะ คือลูกสาว
คั้นคั้นใช้คั้นเหรอคะ
เป็นแพทย์แผนไทยนะคะ
ขยี้เอาก็ได้ใช่ไหมคะ
ขยี้ก็ได้ปั่นก็ได้กะเอาว่าท่านจะกินวันนี้กี่แก้ว
ต้มกับใบเตยอะไรได้
อ๋อ
กี่ครั้ง
อ๋อ
แทนน้ำก็ได้เขาจะเป็นฤทธิ์เย็น
เออ
ไอ้รางจืดนะเป็นเหมือนปรับร้อนเย็นไม่สมดุลเขาจะ เย็นแล้วก็ประมาณแก้ไข้แก้อะไรได้ตัวร้อนตัวอะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อใช้
ลองลองเอา
ได้
ต้มใช้ต้มกับใบเตยได้ไหมคะ
ค่ะต้มใบเตยก็ได้หรือว่าจะปั่นเป็นสดก็ได้ได้หมดเลยค่ะ
ต้ม
ให้กินก่อนนอนหรือว่าเช้า
อ๋อค่ะ ค่ะ
เออ
เย็นสามเวลาก็ได้
อ๋อทานสดก็ได้เหรอคะ
ได้ทานสดได้ตัวเองแล้วแตนต่อยอะไรต่อยเนี่ย
อ๋อ
กินแป๊บเดียวง่วงเลยค่ะเด็กเอาให้เด็กกินเนี่ยเด็กเด็กแมลงป่องต่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้กินประมาณตอนนั้นมันมีแคปซูลเนาะมีแคปซูลแห้งนะ
คือคือคือเด็ดกินเคี้ยวได้เลยใช่ไหมคะใบสดๆเลย
เคี้ยวได้ถ้าถ้าเคี้ยวได้ก็คือเคี้ยวไปเลยเคี้ยวกรอบๆกินดีมากเลย
อ๋อค่ะค่ะ
กินแล้วอีกไม่นานค่ะหาวเลยเด็กก็หาวผู้ใหญ่ก็หาวเพราะว่าเขา
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้จะได้ลอง
เหมือนยานอนหลับ แล้วยาแก้ไข้อย่างดีอ่ะเวลาเป็นไข้กระหายน้ำเนี่ยตัวเองก็จะกินรางจืดแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็ยังกินอยู่ค่ะกินเป็น
ค่ะค่ะ
โอ้ยดีจัง
แบบ สี่ห้าวันแล้วค่อยพักเป็นตัวอื่นก็ได้สลับกับขี้เหล็กก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องใช้ยาพวก
อื
ปฏิชีวนะ
นั่นแหละ
มค่ะค่ะได้ค่ะ
ให้เพิ่มศีลแล้วก็ มีขี้เหล็กก็มีรางจืดแล้วก็
เออเออ
อ๋อ
เอาสมุดทบทวนธรรมเอาหนังสือทบทวนธรรมมาอ่านให้ฟังด้วยยอมรับผิดสำนึกผิดขอโทษของโหสิกรรมเนี่ยมันจบได้เร็วหาหาลองดูว่ามันจะตรงกับข้อไหนแล้วท่านทำใจด้วยนอนไม่หลับก็ดีก็หาความยินดีมามามา
เออ ค่ะ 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 ค่ะ
มามาชื่นชมว่าเอ้าเราไปเคยไปทำคนนอนไม่หลับไหมมันก็ต้องวางใจแล้วมันก็หลับเอง
ค่ะ
เหมือนเหมือนป้ามนน่ะป้ามนสวนข้าวนะท่านก็มามาอยู่ภูผาเนาะ ท่านนอนไม่ไม่ได้นะวันนั้นน่ะฉี่แล้วก็สวนฉี่ด้วย ฉี่ไม่ออกก็ถามน้องอยู่ข้างๆเต็นท์บอกว่าเนี่ยน้องต๊อกน้องอะไรเขาก็คุยกันนะแล้วทำไงเนี่ยยายฉี่ไม่ออกอันออนก็บอกว่าไม่ให้เรียกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ต๊อกก็เลยบอกว่าให้ทำใจ แค่ทำใจตื่นขึ้นมาฉี่เต็มถุงเลยค่ะตอนนั้นสวนให้ท่านทำใจด้วยวางใจด้วยเออมันง่ายไปหมดนะคะหาความยินดีมาให้ท่านนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะตรงแก้มเนี่ยค่ะจะใช้ใช้รางจืดตำตำแล้วโปะได้ไหมคะ
ค่ะขยี้ใบย่านางก็ได้อะไรได้หมดค่ะฤทธิ์เย็นน่ะ
ขยี้ เออ ใบยะนางมี
แต่แปะทาทาค่ะทาทาแล้วทีนี้ ทาน้ำ น้ำฉี่ก็คงไม่กล้าก็ได้น้ำสกัดค่ะหรือน้ำสกัดอืม
เรามีน้ำสกัดนะคะสมุน
ค่ะ ทาบ่อยๆมันคันเมื่อไหร่แล้วทาถ้าเราลดเรื่องมันอาหารลิ้นร้อนได้อันนี้มันก็จะหายไปเลยเพราะว่าใบหน้านี้มันมีความร้อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตับมีอะไรร้อนไปหมดเพราะว่าเขาออกหน้าแล้วพอกหน้าให้ก็ได้นะคะพอกหน้าอ่อนๆแล้วค่อยเช็ดออกก็ได้
ค่ะ ผงผงพอกใช่ไหมคะ
ผู้อายุยาวก็ ค่ะค่ะผงพอก
ผงผงพอกพอกได้ใช่ไหมคะมีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะตัวเองก็ไปพอกให้คุณยายที่บ้านเหมือนกันค่ะพอกตรงไหนเก็บตรงไหนคันตรงไหนทาพอกตรงนั้นค่ะเย็นดีค่ะนี่คือพระอรหันต์องค์แรกนะคะเลี้ยงมาให้ดีเลย
ทีนี้ ค่ะ ฮะ
<laughs> ใจไม่ทุกข์พอแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปรากฏขึ้นนะ
ลาแล้วลา ลาแล้วสวัสดีหันมาไหว้ลูกแล้ว
ค่ะลาดีค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเออ
ขอบคุณมากค่ะแม่ก้านที่มาให้คำแนะนำค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับแม่คุณบุษกรด้วยนะคะ อยู่ในห้องอาหารพืชจุดสบายหรือเปล่าคะ
มีค่ะอยู่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจบรายการแล้วเดี๋ยวจะส่งไปให้นะคะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
พอดีว่ามีในแชทนะคะท่านพอดีได้ฟังเกี่ยวกับอาหารปั่นนะคะท่านเลยถามเข้ามาในแชทในซูมนะคะคุณสมหวังนะคะเลยอยากจะให้ทางพี่แหม่มให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องชัยยานะคะว่าใช้ จะเป็นสุกหรือดิบดีนะคะเพราะว่าท่านบอกว่าจะทำให้แม่ด้วยนะคะ
นำไปลวกให้สุกดีกว่านะคะ แล้วก็นำไปปั่นค่ะ
ค่ะ
จะเป็นวัตถุเคสชายา หรือว่าอ่อมแซบก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือนำไปลวกนะคะ แล้วก็ผสมข้าว อาจจะมีถั่ว หรือน้ำนมธัญพืชก็ได้ค่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เอาไปปั่นก็จะเป็นข้าวต้มที่แบบลักษณะคล้ายโจ๊กค่ะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องช่องปากนะคะ หรือว่าผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ที่จะต้องให้อาหารทางสายยางค่ะ ก็ใช้วิธีการนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ให้ส่งลิงก์ชื่อว่าอาหารปั่นฟื้นฟูเซลล์นะครับ มันจะมีอยู่สามสูตร สูตรแรกเลยคืออาหารสด สูตรที่สองอาหารอาหารต้ม และสูตรที่สามคือรวมกันนะชื่อชื่อชื่อ YouTube ว่าอาหารปั่นฟื้นฟูเซลล์นะครับเดี๋ยวให้น้องจิ๊บส่งส่งลิงก์นี้มาให้เขาทีครับ
ได้ค่ะวิจิตร
ค่ะ
ของคุณอาธรรมกรนะคะ ท่านสอบถามว่าขออนุญาตสอบถามนะคะ ตัวรางจืดไม่ควรทานติดต่อเกินห้าวัน แล้วต้องทิ้งช่วงจึงค่อยทานใหม่ใช่หรือเปล่าคะ เนื่องจากแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่ศิริราชท่านบอกว่ารางจืดมีตัวทำให้โลหิตจางค่ะ
ค่ะ สมุนไพรทุกตัวนะคะ ของไทยค่ะ ให้เรากินแค่หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็เว้นนะคะ อย่ากินติดต่อกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรางจืดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ จบแล้ว <laughs>